จากคนหนีตายสู่คนที่หันปากกระบอกปืนกลับมา เมื่อเขมรลืมทุกอย่างที่ไทยเคยมอบให้ ปี 1979 ชาวกัมพูชานับแสนนับล้าน วิ่งหนีตายจากนรกบนดินที่ชื่อว่าเขมรแดง ข้ามพรมแดนมายังไทย ในสภาพหมดเรี่ยวแรง หิวโหย และเกือบสิ้นลมหายใจ คนไทยเปิดประตูให้เขาพักพิง ตอนนั้นประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนบ้าน แต่กลายเป็นที่พึ่งสุดท้าย เราส่งอาหาร เราเปิดค่ายพักพิง เราช่วยเหลือทั้งในนามรัฐบาล องค์กรพัฒนาเอกชน และแม้แต่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ยอมแบ่งข้าวเพียงคำเดียว ให้ผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชา การอพยพที่ไม่มีแผนที่ เริ่มตั้งแต่ต้นปี 1979 จนถึงต้นยุค 1980 มีชาวกัมพูชาจำนวนมหาศาล บางแหล่งบอกว่ารวมกันถึง 600,000 ถึง 800,000 คน อพยพอย่างไร้ทิศทาง บางคนเดินเท้าเป็นร้อยกิโลเมตร จากกลางประเทศกัมพูชา หลายคนไร้เอกสาร ไม่มีอาหาร ไม่มีเป้าหมาย จุดหมายที่หวังพึ่งได้คือ ชายแดนฝั่งตะวันออกของประเทศไทย โดยเฉพาะบริเวณ อรัญญประเทศ ช่องจอม กาบเชิง ปราจีนบุรี ศรีสะเกษ ค่ายผู้ลี้ภัยบนผืนดินไทย ไทยตั้งค่ายพักพิงหลายแห่ง เพื่อรองรับชาวเขมรที่หนีตาย ในฐานะเพื่อนบ้านต้อนรับด้วยความระวัง เพราะสถานการณ์ยังปะทุอยู่ แต่เราก็ยังยื่นมือให้พวกเขาโดยไม่ลังเล ค่ายผู้ลี้ภัยจึงถูกตั้งขึ้นชั่วคราว เช่น ค่ายคลองลึก ค่ายเขาอีด่าง ค่ายไซทู และไซบี บางคนมาไทยในร่างเปลือยเปล่า แต่กลับจากไทยในสภาพพร้อมจะยืนได้อีกครั้ง มีเด็กกัมพูชาหลายพันคนโตขึ้นในค่ายผู้ลี้ภัยบนผืนดินไทย บางคนเรียนหนังสือที่ครูไทยสอน บางคนรอดชีวิตจากวัณโรค เพราะหมอไทยรักษา บางครอบครัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ก่อนย้ายไปแคนาดา อเมริกา หรือกลับเขมรในเวลาต่อมา แต่ใครจะคิดว่า เพียงไม่กี่สิบปีต่อมา เขมรกลับลืมทุกอย่าง